ก็เรื่อง Mean Sitcom World V Live ก็วันนี้เริ่มขายบัตรอย่างเป็นทางการวันแรกแล้วครับผมก็จริงๆก็ขายบัตรไปยาวๆเลยไม่มีโซเอาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดูทางออนไลน์ดูทางใน V Live นะครับก็แต่ว่าถ้าจะรับสิทธิ์Lucky Fan เนี่ยก็ต้องซื้อภายในวันที่ 30 นี้
แอบดูหรือยังคะว่ายอดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ใช่ฮะ ยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่าเมื่อกี้บวงสรวงอยู่ครับเดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรอติดตาม
เอาจริงๆเราคาดหวังไหมว่าจะสักเท่าไหร่
ก็คาดหวังประมาณหนึ่งเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือลงทุนไปค่อนข้างสูงนะฮะ
หลักกี่คนดีคะ
ขอคืนทุนหน่อย
<laughs> ครับผม
หลักกี่คนดีสัก
คาดโอ้โห ไม่กล้าพูดเหมือนกันนะก็เราก็มีตัวเลขที่เราประเมินกันไว้ว่าอยากได้ประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้ถึงจะคุ้มทุนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้คือเราลงทุนเองหมดเลยคิดเองทำเองหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับเราก็ร่วมกับทางสังกัดเราทางพี่ผู้จัดการเราอะร่วมกันครับผมก็ ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้มีสปอนเซอร์มีคุยคุยอยู่บ้างแต่ว่าก็คือตอนนี้เงินที่ออกไปก็เป็นของเราเองหมดเลยใช่
พกไปกี่หลักคะ
ก็ตอนนี้ก็ขึ้นเลข7แล้วนะฮะผมบาทนะฮะ7 บาท
<laughs> เอาจริงๆ 7หลักเลยใช่ไหม
เอาเราเล่น7 ใช่ใช่ขึ้นมา7หลักแล้วนะครับผมก็ ซื้อบัตรกันมาเยอะนะครับผมมีเวลาวางบิล3เดือนนะครับผม
ถ้าอย่างนั้น ก็ต้องมีคนซื้อประมาณหลักหมื่นคน
ขอความเห็นใจหน่อยครับ
<laughs>
นะถึงจะคุ้ม
ก็ดีนะครับผมถ้าสัก10,000คนก็น่าจะเริ่มคุ้มทุนกับเราแล้วเหมือนกันนะฮะ
จะมีเซอร์ไพรส์แฟนๆอะไรใน
มีตอนนี้ที่ประกาศไปก็จะมี5คนที่เป็นแขกรับเชิญของเราเนาะแต่จริงๆก็จะมีอีกนะครับมีคนที่ ห่างหายไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันไปนานด้วยแล้วก็เป็นแฟนๆต่างชาติที่แบบเป็นคนที่มีแฟนคลับชาวต่างชาติเยอะก็มีครับผมเข้ามาร่วมกัน
บอกไม่ได้เลย
ใช่เราขออุบไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็ตอนนี้ก็มีงาน มี sequence ต่างๆที่เราตั้งใจทำหลายส่วนเหมือนกันอย่างตอนนี้ตั้งใจทำเป็น musical ด้วยแบบว่าจะทำ part musical เล็กๆสัก part หนึ่งครับผมแต่ว่าเขียนไปเขียนมาก็20นาทีครับก็ไม่เล็กเหมือนกัน <laughs> ก็
ทั้งหมดนี้มันกี่นาทีอะ
ทั้งหมดประมาณ2ชั่วโมงครึ่งครับไม่รวม benefit แฟนๆครับผมใช่
ไอเดียเราก็เพิ่มมาเรื่อยๆเพราะว่ายังไม่แสดงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่คือพอว่าโชคดีที่การที่มันเป็นไลฟ์แล้วก็เราคิดเองล้วนๆเนี่ยก็ทำให้เราสามารถแบบว่าเพิ่มลด sequence ได้ตอนนี้ก็ ช่วงตอนเราคิดแล้วก็ช่วงโควิดไงเราก็ว่างเราก็คิดไปเยอะเลยตอนนี้ก็ตัดออกไป
ตัดออกไป
พอสมควรแล้วเพื่อที่จะให้อยู่ใน scope เวลาไม่เกิน2ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆน่าจะเป็น ซิทคอมที่รวมเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วก็แขกรับเชิญที่แบบเราคุ้นเคยแล้วก็สนิทกันดีแล้วก็ จะมี live performance ช่วงหลังอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม
จะเริ่มซ้อมกันเมื่อไหร่คะเดือนหน้าแล้ว
อ๋อจริงๆเราซ้อมมา นานมากแล้วฮะซ้อมมาประมาณ2เดือนได้แล้ว
อ๋อ
ครับผมตอนนี้ก็ความพร้อมก็สัก70-80%แล้วฮะ
แต่พอ
ครับผม
ช่วงนี้กลับมาทำงานปกติแล้วรวมตัวเพื่อนมาซ้อมยากขึ้นไหมคะ
อ๋อก็ยากยากยากพอสมควรแล้วเพราะว่าคนเยอะคนเยอะมากถ้าสมมติแขกรับเชิญรวมอะไรกันแล้วก็เกือบ10คนได้งั้น ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันครบทุกคนเลยก็จะแยกซ้อมเป็น part ๆไปซะส่วนใหญ่
ค่ะปีนี้บอกว่าเหมือนเป็นขาขึ้นสำหรับเราบวงสรวงไป8-9เรื่องแล้ว ยังไงคะ
<laughs> คือส่วนใหญ่แล้วมันกองมาจากช่วงปลายปีที่แล้วต้นปีที่ผ่านมาครับช่วงโควิดด้วยก็ แล้วก็งานก็ อัดกันแน่นช่วงแบบพอเปิดกล้องได้อะไรได้ทุกเรื่องก็พร้อมที่ใจกันมาเลยเราก็พยายามจะแบ่งสรรปันส่วนตอนนี้ผมไปเรื่องไหนผมก็โดนเขาแซวว่าไม่มีคิวให้เขาเท่าไหร่
เรื่องกฎสัญญาช่อง3ก็โอเคหมดแล้วเรียบร้อย
ก็เรียบร้อยครับผมจริงๆเซ็นมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วแหละแต่ว่าติดเรื่องโควิดด้วยแล้วเราก็เขาเปิดโอกาสให้เราเคลียร์งานเก่าด้วยครับผม
ค่ะมี ละครลงหรือยังครับตอนนี้
ตอนนี้มีทาบทามกันมาแล้วคุยกันมาแล้วครับแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้ต้นปีหน้าเลยตอนนี้
บทแนวไหนประมาณไหนที่เราถนัดอะไรอย่างเงี้ยครับได้คุยกับผู้ใหญ่หรือยังเอ่ย
ก็จริงๆส่งมาให้เราดูหลายหลายแนวเลยนะหลายหลายแนวแต่ว่าเรื่องที่น่าจะ
ค่ะ
confirm กันเนี่ยน่าจะเป็นแบบการพลิกบทบาทของมีนพอสมควรแล้วก็เป็นบทที่ ค่อนข้างท้าทายสำหรับตัวมีนเองแล้วก็ทางช่องด้วยครับผม
เรียนจบแล้วด้วยเนาะ มีแผนยังไงต่อคะสำหรับเราเรื่องเรียน
ใช่ ตอนนี้ ผมก็เรียนจบเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนเรื่องรับปริญญาเดี๋ยวรอประกาศมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเชิญทุกคนนะครับผม
อีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าเจอเห็นเราไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์กับสาวดรีม แบบเป็นเพื่อนกันหรือสนิทกันอะไรยังไงคะ
อ๋อก็รู้จักกันอยู่แล้วฮะคือรู้จักกับทางพี่ก้อยแล้วก็แก๊งนั้นก็คือรู้จักกันทุกคนผมไปออกรายการเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยก็สนิทกันกับทุกคนครับผม
โดยส่วนตัวไปเที่ยวด้วยกันบ่อยไหมคะเห็นบอกว่ามีคนบอกว่าไปด้วยกันบ่อยอยู่เหมือนกัน
บ้างนะบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปกันหลายหลายๆคนมากกว่าครับไปกับชาวแก๊ง
สนิทเป็นกรณีพิเศษนะคะสำหรับเรากับสาวดรีม
ไม่ครับไม่ครับตอนนี้ก็จะเป็นพี่น้องเป็นอะไรกันปกติครับผม
ในอนาคตจะพัฒนาไหมคะ
พัฒนาต่อยอดไหมคะ
ในอนาคตถ้าพัฒนาก็จะเป็นอายุนะฮะที่พัฒนา <laughs> ยังครับคือตอนนี้ผมบอกเลยว่า
ลุ้นไม่ขึ้นใช่ไหม
ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ พูดคุยกับใครจริงจังมากกว่าส่วนใหญ่ก็เราก็ทีเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่แบบไปคุยนัดเจอนัดเที่ยวอะไรกันอย่างนี้มากกว่าครับผม
ถือว่าสาวดรีมเป็นสเปคสำหรับเราไหมคะที่แบบ
สเปคไหมเหรอก็คือส่วนตัวไม่เคยคุยกับคนที่อายุมากกว่าเราเยอะ
อ่า
คือเราไม่ชอบคนอายุเยอะเหรอ
คือปกติอะชอบคนที่โตกว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับคนที่อายุมากขนาดนั้นก็เลยแบบว่าไม่ยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นครับผม
กลัวบรรดาแฟนคลับเข้าใจผิดไหมคะเพราะไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บ่อยครับ <laughs> ขอแก้ข่าวคือครั้งสองครั้งนะครับผมแล้วก็ไปกับแก๊งไปกับ
แล้ว2 ต่อ2 ไหมหรือว่า
ไปสองต่อสองไหม
ไม่ครับก็ส่วนใหญ่ก็บางทีก็ไปกับเพื่อนด้วยไปกับพวกพี่ก้อยพี่นัตตี้พี่วีวิโอเลตพี่ก้าวใช่ครับผมก็ไปด้วยกันพี่ยุ่นอะไรเงี้ยครับมันก็แก๊งที่รู้จักกันอยู่แล้วใช่
อ๋อก็คือกลุ่มเพื่อน
แสดงว่ากับดีก็คือลุ้นไม่ขึ้นเลย
อย่าลุ้นเลยดีกว่าครับผม <laughs> ลุ้นว่าผมจะมีเวลานอนไหมก่อนดีกว่าตอนนี้
อ่ะ
<laughs> ก็ทุกวันนี้ก็ทำงานแบบ7 วันอย่าเรียก7 วันเลยอะตอนนี้ลากมา2 เดือนยังไม่ได้พักเลยอย่างเงี้ยก็คือไม่มีเวลาคุยกับใครอะไรเท่าไหร่จริงๆเป็นแค่พี่สาว
เป็นแค่พี่สาว